ที่มาที่ไปมานะเฮ
พม่านี้แหละน้องเขาเลี้ยงเอาไว้
ครับผม
สัก3 เดือนได้แล้วทีนี้เขาต้องย้ายกรงสีเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ทิ้งมันแล้วทีนี้มันก็2 เดือนเขามาอยู่นี่2-3 เดือนในนี่เดือนหนึ่งแล้วเขาทิ้งมันไป
อ๋อแล้วไงต่อครับ มันก็ไม่ไปไหนใช่ไหมพี่
ไม่ไปไหนมันก็อยู่นี่ต้องยายหนุนเรียก ต้องให้ยาย เออยายเนี่ยที่ยาย
ไม่แล้ว
แบบว่าบ้านเนี้ยเขาเป็นพม่าเขาถูกไล่ที่เขาก็เลยทิ้งไว้
อ๋อครับผม ครับผม
อันนี้ยายก็เลยอุปการะเขาไง
อ๋อ แล้วเขาจะฆ่าเป็นไงครับผม
เขาคาบเหมือนอย่างคนถืออย่างเงี้ย
ครับผม
เขาเอาปากคาบแล้วก็ ตรงไหนใครกินข้าวก็จะไปยื
อ๋อ
นแบบขอกิน
กี่เดือนแล้วครับที่เขาทำอย่างนี้
เขาทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
เขาทำนี่มาเป็นเวลา2 เดือนแล้วค่ะ
อืม อืม
<laughs> เป็นเวลา2 เดือนแล้วขาวใหญ่นี่ไง ลิ้ว
อืม
ง่วง <laughs> หลับ
คือถ้าง่วงเขาจะไม่นั่นใช่ไหมครับ ถ้าง่วงเขาจะไม่คาบไม่อะไร
เขา ไม่หิวก็ยังไม่
แล้วอย่างวันหนึ่งเขาคาบมากี่ครั้งอะครับ
คะ
คาบกี่ครั้งคะ
เป็นประจำเลย
วันหนึ่งกินกี่มื้อครับเนี่ยสอง
สองมื้อ ไม่เวลาเขาหิว
อ๋อ
เวลาเขาหิวใครกินอะไรเขาจะคาบใบไม้ไปแลก
อ๋อ
คาบขันมั่ง
อืม เขามีสองตัวใช่ไหมครับเนี่ย
คะ
สองตัวพี่น้องอะนะ
สองตัวพี่น้องแต่ตัวนี้ทำตัวอื่นตัวเล็กก็ไม่ทำ
อ๋อ อืม
มีตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อแล้วส่วนใหญ่คุณยายให้พวกอะไรครับอาหาร
พวกไก่ย่างมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ไก่ย่างแล้วก็เป็นกระดูกต้มกับข้าวมันไก่อะไรเงี้ย
อืม
ซื้อที20 บาท30 บาทอยู่อย่างเงี้ยแบ่งกันสองพี่น้อง เขาใหญ่ไม่ถ่ายรูปเลยลูกฮะนู่น